มีตำนานเล่าขานนิทานพื้นบ้านไทย เล่าถึงยุคที่ก่อนที่โลกจะแบ่งฟ้า แผ่นดิน และบาดาลเป็นสามภพ ก่อนที่เทพจะขึ้นนั่งบนสวรรค์ และอสูรจะถูกผลักลงใต้ดิน ยังมีเพียงคนไม่กี่คนที่มีสิทธิ์ขอพร และพรเหล่านั้นไม่ได้แลกด้วยความตั้งใจเสมอไป บางครั้งแลกมาด้วยความไม่รู้ และความอยากได้มากกว่าคนข้างตัว เมื่อคำขอหนึ่งมองไกล อีกคำขอมองกว้าง สิ่งที่ตามมาจึงไม่ใช่แค่ลูกที่เกิดต่างกัน แต่เป็นเผ่าพันธุ์ที่กลายเป็นเงาของกันและกัน เป็นเพลิงและสายน้ำ เป็นฟ้ากับบาดาล และกลายเป็นศัตรูที่ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนเริ่มก่อน กับนิทานพื้นบ้านไทยภาคกลาง เรื่องตำนานพญาครุฑกับพญานาค กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคกัลปาวสาน เมื่อฟ้ายังไม่แยกจากดิน เทพฤาษีนามว่าพระกัสยมุนี มีฤทธิ์อำนาจสูงส่ง เป็นผู้สืบสายเทพและอสูรทั้งปวง พระองค์มีชายาหลายองค์ แต่สองนางที่เป็นเงาของกันและกัน คือนางกัตทรูและนางวินตา พี่น้องต่างใจผู้ฝากตนไว้กับชายคนเดียวกัน วันหนึ่ง ทั้งสองนางขอพรจากพระกัสยปะ เพื่อให้มีบุตร นางกัตทรูทูลว่า หม่อมฉันขอบุตรพันองค์ ขอให้มากมายประดุจนทีนาคาไหลบ่า ส่วนนางวินตายิ้มบางๆ แล้วกล่าวเพียงว่า หม่อมฉันขอเพียงบุตรสอง แต่ขอให้มีอำนาจเหนือสิ่งใด พรนั้นเป็นจริง นางกัตทรูให้กำเนิดนาคพันตัว ล้วนกำเนิดจากเลือดแห่งบาดาล แต่นางวินตาให้กำเนิดไข่สองฟองที่ไม่ยอมฟักสักที รอแล้วรอเล่า นางวินตารออยู่ถึง500 ปี ไข่ก็ยังไม่แตก เธอเริ่มอดใจไม่ไหวว่า หากรอไปจนตาย ใครเล่าจะรู้ว่าลูกข้าเป็นหน้าอย่างไร นางจึงตัดสินใจทุบไข่ฟองหนึ่ง ไข่แตกออก เผยให้เห็นร่างเทพบุตรครึ่งเดียว ครึ่งล่างยังไม่ก่อรูป มีเพียงช่วงอกขึ้นไปเท่านั้น เด็กในไข่ลืมตาขึ้น ดวงตาแดงเพลิงลุกเป็นเปลว แม่ เจ้าทำข้าออกมาก่อนเวลา เสียงเขานิ่ง แต่แรงสะเทือนถึงใจ นั่นคืออรุณ บุตรคนแรกของนางวินตา เขาโกรธนักที่ไม่ได้ออกมาตามกาล จึงสาปมารดาว่า เจ้าจงเป็นทาสนางกัตทรู แล้วขอให้ลูกคนต่อไปของเจ้าเป็นผู้ปลดปล่อยเจ้าเอง แล้วก็เหาะขึ้นฟ้าไปเป็นสารถีให้พระสุริยะทันที เหลือแต่นางวินตานิ่งงัน น้ำตาค้างอยู่ตรงขอบตา นับแต่นั้น นางวินตาไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้องไข่ฟองที่สอง เธอรออีก1,000 ปีเต็ม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกลัวผิดพลาดอีกครั้ง หรือเป็นเพราะเชื่อว่าสิ่งยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลา เมื่อครบ 1,000 ปี ไข่ฟองนั้นค่อยๆ แตกออกมาเอง ภายในปรากฏร่างของครุฑบุตรแห่งฟ้าและปฐพี แรกเกิดมา ร่างของเขาขยายออกทันตา ปีกข้างหนึ่งบดบังตะวัน อีกข้างกวาดฟ้าให้ว่างเปล่า เมื่อกระพริบดวงตา แสงแลบวิ่งผ่านขุนเขา และเสียงปีกกระพือเพียงครั้งเดียว ขุนเขาหลายลูกก็สั่นสะเทือน เหล่าเทพต่างตื่นตระหนก พากันประชุมร้องขอ โอ้ครุฑเจ้าเอ๋ย ลดฤทธิ์ลงสักนิดเถิด โลกยังไม่ทันตั้งตัว ครุฑหัวเราะเบาๆ แล้วหุบปีกลงช้าๆ ข้าไม่ได้เกิดมาเพื่อทำลายฟ้า แต่อย่าให้ใครคิดว่าข้าเกิดมาเพื่อก้มหน้า เมื่อเติบใหญ่ ครุฑได้รู้จากปากของนางวินตาว่า มารดาของเขานั้นต้องเป็นทาสของนางกัทรู ด้วยเหตุแห่งพนันที่ถูกหลอกลวงโดยพวกนาค เขานิ่ง ฟังจบแล้วยืนขึ้น ข้าจะไม่ปล่อยให้แม่ข้าอยู่ใต้เท้าใคร ต่อให้ต้องสู้กับสวรรค์ทั้งแผ่นฟ้าก็ตาม เรื่องราวของหนี้ทาสนั้น เกิดจากม้าที่เรียกว่าอุชัยสรบ ม้าแห่งสวรรค์ ผู้เกิดจากการกวนเกษียณสมุทร มันมีสีขาวบริสุทธิ์เป็นประกายแห่งแสง แต่นางวินตากับนางกัทรูกลับมาพนันกันว่าม้านั้นมีสีขาวหรือดำ นางวินตาทายสีขาวตามที่เห็น แต่นางกัทรูไม่ยอมแพ้ จึงให้ลูกๆของตนซึ่งคือนาคทั้งหลาย แปลงกลายเป็นขนม้าสีดำปกคลุมทั้งตัว บางก็ว่าพ่นพิษให้ม้ากลายสี เมื่อถึงคราเฉลย ม้ากลับมีสีดำทั่วลำตัว นางวินตาจึงต้องยอมแพ้ โดยไม่รู้ว่าถูกหลอก นับแต่นั้นเธอกลายเป็นทาสของพี่น้องตนเอง เป็นนางผู้ถูกใช้งานโดยไม่มีสิทธิ์เงยหน้า เมื่อครุฑรู้เรื่องทั้งหมด เขาบินขึ้นฟ้าตามไปหาพวกนาค แล้วประกาศตรงๆว่า ข้าจะไถ่แม่ข้าคืน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร นาคตอบกลับอย่างมีเล่ห์จงนำน้ำอมฤตมาให้เรา หากเจ้าทำได้ เราจะปล่อยนางวินตาเป็นไทย ครุฑไม่ถามว่าเพราะเหตุใดนาคจึงต้องการของวิเศษ เขาเพียงตอบสั้นๆว่า รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวข้ากลับมา แล้วร่างใหญ่ก็หายลับจากบาดาล มุ่งขึ้นสู่สวรรค์ที่สูงสุด มุ่งสู่ดวงจันทร์ เพราะที่นั่นมีเพียงสิ่งเดียวที่สามารถปลดแอกแม่ของเขาได้ เมื่อครุฑมาถึงเขตสวรรค์ เสียงกู่ก้องจากปีกของเขาก็ทำให้ฟ้าไหว แสงเดือนหรี่ลงด้วยเงาปีกที่บดบังทิศ เขามุ่งตรงไปยังตำแหน่งที่เก็บน้ำอมฤตซึ่งอยู่ในความดูแลของพระจันทร์ เทพชั้นฟ้าต่างกันตื่นตระหนก ผู้ใดกล้าบุกขึ้นฟ้าถึงเพียงนี้ ครุฑไม่กล่าวคำอธิบาย เขาโฉบคว้าหม้อน้ำอมฤตไว้ใต้ปีก จากนั้นบินตัดเมฆฝ่าดาวทันที พระอินทร์ซึ่งเป็นหัวหน้าแห่งเทวาไม่อาจนิ่งเฉย ส่งความวชิระ อาวุธสายฟ้าที่พระศิวะประทานให้ แล้วพุ่งลงจากบัลลังก์พร้อมกองเทพ ครุฑเห็นแต่ไกลมิได้หลบหลีก แต่ยอมให้วชิระกระแทกใส่กลางอก แสงฟ้าแลบแล่นไปทั่วทิศ แต่ไม่มีแผลใดเกิดขึ้นกับครุฑเลย เสียงเทพทั้งหลายเงียบลงทันที แต่ครุฑกลับถอนขนของตนเองออกมาเส้นหนึ่ง แล้วโปรยลงพื้นเมืองล่าง ข้าไม่หยิ่งทนที่จะรับอาวุธแห่งทวยเทพ โดยไม่ตอบแทน เส้นขนนี้เพื่อเคารพต่อศรัทธาของฟ้า และเพื่อรักษาหน้าของผู้ใช้อาวุธ ไม่ใช่เพราะข้าเจ็บ พระอินทร์มิอาจกล่าวสิ่งใดต่อได้ แม้จะโกรธก็แปรเป็นยอมรับในความองอาจ และเมื่อพระวิษณุหรือพระนารายณ์เสด็จลงมาขวางไว้เบื้องหน้า ก็เกิดการปะทะกันใหญ่ ฟ้าแตกฟอง เมฆแตกเสียง แต่ต่างฝ่ายไม่มีใครแพ้หรือชนะ สุดท้ายทั้งสองประสานสายตากันเนินนาน ก่อนที่พระวิษณุจะเอ่ยขึ้นว่า ในโลกนี้ผู้ที่ไม่กลัวสิ่งใดมักจะกลายเป็นผู้โดดเดี่ยว แต่เจ้าไม่ใช่เช่นนั้น จากนั้นพระองค์ประทานพรว่าครุฑจะเป็นอมตะ และยกให้เขาอยู่สูงกว่าเทพ พร้อมรับครุฑเป็นพาหนะและธงศึกประจำองค์ ครุฑพนมปีก ยืนสัจจะตอบกลับว่า ข้าจะรับใช้องค์พระวิษณุด้วยเกียรติของผู้ที่ไม่ยอมให้แม่ต้องก้มหน้าอีกตลอดกาล และเมื่อไม่มีเทพใดขวางอีก เขาก็บินลงจากฟ้า พร้อมหม้อน้ำอมฤตในอ้อมปีก ครุฑนำหม้อน้ำอมฤตกลับมายังบาดาลตามที่ตกลงกับนาค วางลงบนพื้นใบหญ้ากุสะอันคมแหลม ซึ่งอยู่หน้าเรือวิหารนาคา สัญญาเป็นสัญญา ปล่อยแม่ข้า แล้วข้าจึงกิน พวกนาคทั้งหลายจึงยอมคืนอิสรภาพให้นางวินตา แล้วรีบพากันไปล้างกายเตรียมพิธีกินน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่ก่อนพวกนาคจะกลับมา พระอินทร์ซึ่งคอยจังหวะอยู่ ก็โฉบลงมาจากฟ้าชิงหม้อน้ำอมฤตกลับคืนในทันที เมื่อพวกนาคทั้งหลายกลับมา เห็นเพียงหยดน้ำอมฤตบางส่วนที่หกลงบนใบหญ้ากุสะ ด้วยความหวังว่าคงมีสิ่งเหลืออยู่ พวกมันจึงแลบลิ้นเลียใบหญ้าเหล่านั้น แต่ใบหญ้ากุสะนั้นคมยิ่งกว่ามีดบาง มันกรีดลิ้นของนาคเป็นแฉกกลางทันที และตั้งแต่นั้นมา นาคทั้งหลายจึงมีลิ้นสองแฉก นับแต่วันนั้น ความแค้นก็ฝังลึก ครุฑได้แม่กลับมา แต่นาคก็จำว่าเจ้าโกงข้า แม้ครุฑจะรักษาสัตว์ไว้ครบถ้วน แต่ใจของพญานาคนั้นอยากหลงลืม เมื่อมองขึ้นไปบนฟ้า พญานาคเห็นครุฑเป็นธงอยู่เหนือบัลลังก์เทพ และนับแต่นั้นพญาครุฑกับพญานาคก็กลายเป็นศัตรูคู่ฟ้าที่ไม่มีวันคืนดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความถูกต้องไม่จำเป็นต้องอ่อนโยน และความกล้าไม่จำเป็นต้องรุนแรง ครุฑไม่ใช่ผู้ดีในนิทานแบบที่ใครเคยฟัง เขาไม่ได้ขออนุญาตก่อนลงมือ ไม่อ้อนวอนเพื่อความเมตตา แต่เขาเลือกทำในสิ่งที่ต้องทำ เพราะรู้ว่าถ้าไม่ลงมือด้วยตัวเอง คนที่เขารักจะต้องก้มหน้านานกว่านี้ เขารักษาสัตย์กับศัตรู เคารพผู้ที่เคยต่อสู้ และไม่ลืมว่าเป้าหมายของเขาไม่ใช่ชัยชนะ แต่คืออิสรภาพของแม่ และเมื่อเขายืนอยู่เหนือเทพก็จริง แต่ไม่ได้เกิดจากอำนาจของปีก หรือไฟในดวงตา หากแต่เกิดจากใจที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารัก โดยไม่ยอมเสียคำพูดแม้แต่นิดเดียว